ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านนะครับผม พบพ้อกันวันนี้ เช้าๆกับอากาศดีๆนะครับ พาพี่น้องเดินนะครับเบิ่ง ความชุ่มชื้นของต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น มะนาวนะครับมะนาว ไม่ว่าจะเป็นส้มโอนะครับส้มโอ นี่ครับพี่น้องครับปลูกไว้นะครับ อ่า ยังบ่ถึงสี่เดือนนะครับเนี่ย ส้มโอ สายพันธุ์ทองดีนะครับ ปลูกไว้นะครับ กำลังสวยงามมันถือฝนนะครับ แท่งยอดขึ้นมานะครับแท่งยอดขึ้นมานะครับเพราะว่า ผมคิดว่าบ่เกินสองปีน่าจะออกผลออกลูกนะครับ เพราะว่า ตอนมานะครับ คือว่าไม่เกินสองปีได้ลูกได้ผลแท้แน่นอนนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ช่วงเช้าๆก่อนพระอาทิตย์จะตกดินไว้จะโผล่ขึ้นมา <laughs> เสียงไก่ขันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กครับพี่น้องครับ นั่นก็คือต้นตาลนะครับ ไอ้ต้นไอ้ หมาก ต้นตาลอยู่ฝั่งนั้นครับผม ต้นตาลประดับนะครับนี่ต้นมะม่วง นะครับนี่คือต้นหมากเลยพี่น้องเด้อนะครับผม สูงนะครับ หมากเขียวที่ผู้เฒ่าเขียวนะครับเนี่ย กำลัง เป็น หน่วยเป็นลูกเป็นผล นะครับ กับท้องฟ้าที่สวยงาม สลึมสลือไปนะครับ นี่กับมะนาว อันสลับดีกับภาพพี่น้องเบิ้งนะครับนี่คือทุเรียน นะครับหลังจาก ได้อากาศดีๆจากฝนนะครับ เริ่มแตกยอดนะครับแตกยอด แดงจึ้งครึ่งนะครับกำลังสวยงามพี่น้องครับ คนรักต้นไม้นะครับ คนรักต้นไม้เบื้องลำต้นเพิ่นนะครับ แตกก้านแตกกิ่งนะครับ คันเป็นพุ่มเป็นหยังเขาก็ตัดออกนะครับ ให้อากาศเข้าให้อากาศเข้า ครับ สูงก็ประมาณจะจะสี่เมตรแล้วครับผม นี่นะครับ เดือนพฤษภา วันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะครบสองปีสำหรับต้นนี้นะครับ หมอนทองหมอนทอง อันนี้ก็มะละกอสูงพี่น้องสูงสูงเกินคาด สูงเกินคาดนะครับ อันนี้ก็อีกสองปีนะครับก็จะ ลองทดสอบเอาลูกเพิ่นนะครับ เอาหมากนะครับเพราะว่าการ กิ่งเริ่มใหญ่แล้วครับเนี่ย อีกสองปีจะน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้พฤษภาก็จะครบสามปี ครับสำหรับต้นนี้ นะครับพี่น้องผู้ใดมัก ที่อยากจะปลูกนะครับทุเรียน แต่ว่าต้องเป็น มีหินนะครับเด้อพื้นพื้นดินนี่ต้อง ต้องเป็นหินนะครับมีหินผสม เพราะว่าเพิ่นมักหินนำนะครับ คันเป็นดินทรายจะบ่ค่อยดีนะพี่น้องเด้อนะครับ ดินทรายจะบ่ค่อยดี ถ้าถ้าเป็นหินด้วยนี่ทุเรียนจะมักนะครับ ทุเรียนหมอนทอง อันนั้นก็ลำไยครับผม กำลังจับลูกนะครับ อันนี้ก็ส้มโอนี่ นะครับ หมากเพิ่นปีนี้ได้สองหน่วยนะครับ ตัวนี้ก็ นกกระจิบ นกกระจิบพี่น้องเนี่ย ทุเรียนนกกระจิบเบิ้ง เพิ่นแตกยอดครับ เพิ่นแตกยอดขึ้น ต <coughs> รงนี้บ่ เปิดอากาศเข้าครับพี่น้องเขาต้องตัด ตัดออกนะครับสมมุติเพิ่นเกิดจังซี่เขาก็ตัดออกเลยนะครับเนี่ย ให้อากาศเข้า แล้วก็ งาหรือว่ากิ่งเพิ่นจะจะใหญ่นะครับกิ่งกิ่งเพิ่นจะใหญ่ เพราะว่าผมเป็นคนมักปลูกนะครับมักปลูกทุเรียนนะครับ แต่ว่ากะ เริ่มจะได้ผลแล้วนะครับเริ่มจะได้ผลแล้ว นะครับพี่น้องแต่ละครอบครัวนะครับแต่ละครอบครัวหรือ อ่าเอามาปลูกแล้วพี่น้องเด้อ บ้านละต้นสองต้นนะครับ ปลูกไปรอบบ้านเฮานะครับอย่าปลูกหลาย ปลูกหลายมันดูแลยากครับพี่น้อง อ่าลงทุนหลายนะครับ เมืองครับเพิ่นแตกยอดขึ้น ไม่ธรรมดาต้นนี้ก็ได้ นะครับ ลุ้นกันอีกสองปี อ่าก็จะได้ เก็บหมากเก็บผลนะครับ นะครับ ปีนี้ก็ คงจะ ซัดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสิเป็นง่าเป็น กิ่งเพิ่นก็จะเจริญเติบโตนะครับ อาอากาศโล่งๆจังหน่อยแล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ ล้อมแบบนี้นะครับ เพราะว่าทุเรียนนี่เพิ่น เพิ่นอยากให้หมู่เพิ่นอยู่นำเด้ เพิ่นอยากให้หมู่เพิ่นอยู่นำ ให้มีต้นกล้วย ปลูกไว้จังซี่นะครับใกล้ๆกัน เพิ่นก็ สิไปขอกินน้ำน้ำกล้วย กล้วยก็สิขอกินน้ำน้ำเพิ่นนะครับ ก็เลยต่างฝ่ายต่างซอยกันนะครับ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ เนี่ยกิ่งแบบนี้เขาก็ต้อง เอาอ่า บ่ต้องให้มีไอ้แบบนี้นะครับนี่ มีงาแบบนี้ออกเขาก็เอากรรไกรมาตัดตัดตัดนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดแต่ว่า ไอ้พวกนี้ผมตัดออกแล้วเพิ่นเกิดไหมนี่ เพิ่นเกิดไหมครับ เพิ่นเกิดใหม่บ่ต้องให้เพิ่นเกิด นะครับบ่ต้องให้เพิ่นเกิดเพราะว่าลำ อ่านี่จะได้ถูกแสงแดดและจะ ใหญ่ไว้จะเลื่อนเติบโตนะครับ ถือฝน ก็แตกยอดขึ้นมานะครับ อ่าผู้นี่ก็ดีใจครับพี่น้องถ้าเฮ็ดสำเร็จเนาะ อืม พันนกกระจิบอันนี้ครับ ตัวนี้ไอ้หมอนทองครับผมเนี่ย หมอนทอง นะครับ อันนี้ก็มีต้นกล้วยล้อมล้อมเพื่อกันนะครับ ปั่นน้ำจาก สระนะครับจากสระตรงนี้แหละ ขึ้นมานะครับมาโหลดเพิ่น นะครับเบิ่งต้นนี้ ยิ่งเขียวเลยครับพี่น้อง นะครับ ยิ่งเขียว อันบ่แม่นหยังผมย้านแต่ อันง่าบักม่วงนี่ล่ะเพราะว่าลูกมะม่วงดกมาก หักลงมาทับ ครับเบิ่งใบเพิ่นครับ นี่คือหมอนทองนะครับผม ตัวนี้ก็จะประมาณห้าเมตรน่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าหกเมตรเกินหกเมตรผมก็ต้องได้ตัดยอดออก เพราะว่าบ่ให้ขึ้นไปสูงนะครับลำต้นจะได้โต นะครับงาก็จะได้ สมบูรณ์นะครับ รุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องว่าสิเป็นอย่างไร นี่คือหมอนทองนะครับ ปลูกได้พี่น้องเด้อบ้านละต้นสองต้นครับผม บ้านละต้นสองต้น ปลูกเลยครับพี่น้อง โอ้ยอดตำลึงครับพี่น้องครับ สุดยอด อยู่หลังบ้านนี่แหละครับผมปลูกไว้รอบบ้าน ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกนะครับ <coughs> นะครับ จะไม่มีแมลงมากินด้วยครับนี่ แตกยอด ปลูกอยู่หลังบ้านนี่ครับบ้านนี่นี่บ้าน หลังบ้านนะครับ ต้นนี้ผมคิดว่าสิบ่รอดแล้วครับกลับมารอด อ่า กลับมารอดเซ้ยเลยครับพี่น้อง ยอดแตกครับ กำลังแตกขึ้น ยอดบนฟ้าก็สูงขึ้นไปนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับผมใกล้ๆกันห่างกันสิบห้าเมตร นะครับ แตกขึ้นกันครับพี่น้องยอดกำลังแตก เพราะว่าได้ฝน ฝนตกโปรยโปรยมานะครับพี่น้องมึง ผู้รักต้นไม้รักทุเรียนปลูกเลยครับพี่น้องครับ ปลูกนะครับปลูกนะครับ จะไม่ได้ซื้อมันกินครับผม